ามพี่น้อง นี่ มันอ้นแบบนี้เลย ขี้ตกเลยพี่น้องเด้อ เต็มถังสีเลยถังหนึ่ง เทถุงออกจากถังสีนะครับ เบิ่งพี่น้องเนี่ย ขี้ตกเลยพี่น้อง มันแม่นขัวยังเลยเด้อของแน่เนี่ย ทันซ้อนบ่พี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติ งามๆ เลยพี่น้องนะ นี่ก็อ้นพี่น้อง นี่ก็อ้น พี่อยู่พี่ ไปใส่ตัวเหนียวๆ มันพอดีพี่น้อง ที่ผึ้งมันตกมาใหม่ๆ พี่น้อง ตัวเหนียวๆ นะพอดีเนี่ย บ่หลายปานใดพี่น้อง เอ๊ะ มองนี่ งัวเขาเจ้าปล่อยนะพี่น้อง งัวเขาก็ปล่อยคือกัน ปล่อยแต่ว่าเพิ่งไปไล่มานะ มันไปหากินแถมทางหลาย ไปกินมันเหี่ยมันตกนะ มานำป่านำดอน คืองัวเขาเจ้าไข่ดี พ้ออีกแล้วพี่น้องหั่น เห็นบ่นี่ ขี้ตกมันย่อยใส่นี่ ว้าว เป็นกำเลยพี่น้องบัดนี้ งามๆ เลย โอ้ ก้อนใหญ่หนึ่ง อู้ หม่องนี้มีไผมาอีหลีพี่น้อง ฮอยงัว แถวนี้มีไผมาพี่น้อง จำ จำ จำ